สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ เป็นคลิปที่สองของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ คลิปนี้แม่เพนก็ได้แนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน ของสุดใจพารวย และเซียนศรีสะเกษเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องแล้วเด้อจ้าเนาะแม่เพนกับฝาก เอฟ ซี ทางช่องกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะบ่ว่าจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ ทางใดฝนยังตกแน่ค่ะเนาะทางบ้านบากตกเบิดมือเบิดคืนเลยค่ะ ปล่อยปล่อยปล่อยอยู่เนาะบ่หยุดบ่เซาจักเทื่อค่ะ ทางเหนือน้ำกระท่วม โอ้ย จังสิเฮ็ดจังใดเนาะแถวหนองคายน้ำหนุนสูงแฮงค่ะ เอฟ ซี เห็นข่าวเบิ่งข่าวติดตามทั้งข่าวน้ำท่วม ติดตามทั้งข่าวอ่าทางชายแดนนะคะ จนบ่ได้พักเลยเนาะนอนก็บ่หลับ <laughs> ฟ้าวตื่นมาก็ฟ้าวจับโทรศัพท์มาเบิ่งข่าวก่อนค่ะ ข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองก่อนเนาะอ่ะจั่งใดจั่งใดก็สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะ มาค่ะเฮามาเบิ่งผลฮานอยวันที่ ยี่สิบหก เมื่อวานนี้กันก่อนสำหรับนอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก ห้าศูนย์เก้า ล่างออก สี่หนึ่ง แล้วก็ฮานอยปกติบนออก หกเจ็ดศูนย์ ล่างออก ห้าหนึ่ง ฮานอย วี ไอ พี บนออก ศูนย์ศูนย์แปด ล่างออก เก้าเก้า นะคะ ส่วนของสุดใจพารวย เมื่อวานนี้วิ่งลูดมาตัวเด่นอยู่ค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะของสุดใจพารวยค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษวิ่งลูดมาตัวรองแปดจับคู่บ่เข้านะคะ เซียนเชียงใหม่เก้าเม็ดเดียวเก้ามาค่ะ ให้เก้าแปดเลขออกเก้าเก้าเนาะกับเก้าศูนย์นี่ค่ะ ให้เก้าหนึ่งเลขออกเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าให้เก้าแปดเลขออกเก้าเก้านะคะฉุยไปอันละแต้มเนาะเซียนโคราชวิ่งลูดมาตัวรองเจ็ดจับคู่บอเข่านะคะเจ็ดหนึ่งเลขออกเจ็ดศูนย์อันนี้ก็ฉุยไปหนึ่งแต้ม ของพี่ประหัสสามกับสองเมื่อวานนี้หลุดนะคะบอมาของเซียนอุดรเก้ากับหนึ่งมาทั้งสองตัวนะคะ วิ่งลูดมาทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือหนึ่งสี่นอยพิเศษเลขออกสี่หนึ่งตัวกลับเนาะค่ะอ่ะมาค่ะบาทนี่เอามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด กันต่อนะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางของเซียนเชียงใหม่กันก่อนนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ กจับคู่ให้มีสี่คู่ หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เน้นที่หนึ่งสองกับหนึ่งศูนย์นะคะของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ นี่ค่ะส่วนเมื่อวานเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นเก้าเม็ดเดียวเก้ามานะคะสองฮานอยเนาะมานอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะวิ่งลูดมาอยู่เนาะ อ่า ส่วนวันนี้ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดเด่นหนึ่งเม็ดเดียวบนล่างสามฮานอยนะคะจับคู่ชุดเน้นมีหนึ่งสองกับหนึ่งศูนย์ส่วนชุดรองมีหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้านั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราชนะคะ ส่วนของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดให้มาบนล่างเด่นที่หกรองเจ็ดนะคะจับคู่ให้มีหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดเน้นให้สามคู่นะคะก็คือหกหนึ่ง หกห้ากับหกเจ็ดนั่นเองค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้เออของเซียนโคราชวันนี้เนาะได้มาหกคู่ ส่วนเมื่อวานของเซียนโคราชวิ่งลูดมาตัวรองนะคะมาที่เจ็ดตัวรองนอยปกติเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่า สำหรับวันนี้ ก็ให้วิ่งลูดมาเด่นที่หกรองเจ็ดนะคะจับคู่ให้มีหกคู่เน้นสามคู่ก็คือหกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดรองสามคู่ก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้ากับเจ็ดแปดนะคะอันนี้เป็นแนวทางของเซียนโคราชนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะสองเซียนก่อนนะคะก็คือของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชนะคะคำแพงอย่าเล่นของแม่นะ
เอาทิชชู่มาเช็ดเลยไป
คำแพงแกงส้มกำลังดื้อเนาะเล่นเล่นอย่างคักอย่างแน่เลยเห็น ปากกาเมจิบ่ได้ค่ะเต็มบ้านเต็มเฮียนอยู่ค่ะเขียนไปเบิดขีดไปเบิดค่ะ อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยังคะของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชเนาะไปต่อกันเด้อจ้ะ มาต่อที่ของเซียนอุดรกันค่ะ ส่วนของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งนะคะจับคู่ให้มีสี่คู่เนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามแล้วก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สามเน้นให้สองคู่ศูนย์ สองกับศูนย์ สามนั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานของเซียนอุดรวิ่งลูดมาทั้งสองตัวนะคะ ทั้งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองมาหมด ส่วนตัวจับคู่เข้านะคะ เข้าชุดรองเนาะก็คือหนึ่งสี่นอยพิเศษ เลขออกสี่หนึ่งล่างเนาะ วันนี้เซียนอุดรให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่ศูนย์รองหนึ่ง จับคู่ให้ชุดเน้นศูนย์สองกับศูนย์สามส่วนชุดรองหนึ่งสองกับหนึ่งสามนั่นเองค่ะ มาต่อที่ของพี่ประหัตกันนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพี่ประหัตฮานอยรวมวันนี้วิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้าจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นแปดสามกับแปดเจ็ดชุดรองก็จะเป็นเก้าสามกับเก้าสี่ อุ้ย ขอโทษเก้าสามกับเก้าเจ็ดนะคะ เอฟ ซี
ล้างออกเห็นไหม
ส่วนเมื่อวานของพี่พหัสหลุดทั้งตัววิ่งตัวลูดและตัวจับคู่นะคะ หลุดหมดเลยเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้ค่ะ แก้มือใหม่วิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้าก็จับคู่ชุดเน้นให้สองคู่ก็คือแปดสามกับแปดเจ็ดชุดรองสองคู่ก็คือเก้าสามกับเก้าเจ็ดนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาของเซียนอุดรแล้วก็ของพี่ประหัสกันเด้อจ้ะ
ล้างออกเห็นไหม
อ่ะไปต่อนะคะ ของสุดใจพารวยได้มาแล้ว วันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่เจ็ดรองสองนะคะ จับคู่ชุดเน้นมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามส่วนชุดรองก็คือสองหนึ่งสองสองและสองสามนะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้ ส่วนเมื่อวานสุดใจพารวยวิ่งลูดเด่นเจ็ดรองหกนะคะ ก็จับคู่ให้บอกเขาเนาะตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่นอยู่มาน้อยปกติ ส่วนวันนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองสอง ก็ จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามส่วนชุดรองก็จะเป็นสองหนึ่งสองสองและสองสามนั่นเองค่ะเนาะ มาต่อค่ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ มาปิดคลิปด้วยของอ่าเซียนศรีสะเกษนั่นเองเนาะสำหรับของเซียนศรีสะเกษวันนี้ค่ะ วิ่งรูดเด่นที่เจ็ดรองหกบนล่างนะคะ ชุดสามตัวบนก็จะมีสามเจ็ดหกแล้วก็สามเจ็ดเก้าเน้นที่สามเจ็ดเก้านะคะ ส่วนชุดสองตัวบนล่างมีเจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสอง หกเก้า หกสาม หกสองเน้นที่เจ็ดเก้า หกเก้า เจ็ดหกแล้วก็หกสามเหมือนเดิมนะคะ ให้เน้นนอยปกตินะคะ แล้วก็เล่นได้ทั้งสามฮานอย แต่ว่าเน้นนอยปกติเนาะค่ะของเซียนศรีสะเกษนะคะ วันนี้ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดมาหนึ่งตัวมาตัวรองนอย วี ไอ พี นะคะแปดเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าด้วยจ้ะวันนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นที่เจ็ดรองหกก็ชุดสามตัวบนก็จะเป็นสามเจ็ดหกกับสามเจ็ดเก้าเน้นที่สามเจ็ดเก้าเนาะส่วนชุดสองตัวบนล่างก็จะเป็นเจ็ดเก้า หกเก้า เจ็ดหก หกสาม เจ็ดสอง หกสองเน้นวงกลมที่เจ็ดเก้ากับเจ็ดหก หกเก้ากับหกสามนั่นเองค่ะมาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อฮานอยรวมของสุดใจพารวยและเซียนศรีสะเกษนะคะ วันนี้แม่เพนจะนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยเนาะของแอดมารวยแล้วก็ของเซียนศรีสะเกษนั่นเองค่ะเนาะมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นให้ตัวใดเพิ่นแยกบนแยกล่างมาให้แล้วก็เน้นวงกลมให้มาด้วยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเพิ่นจะให้ตัวใดถือตัวที่ เอฟ ซี ทั้งช่องมักบ่เนาะถ้ามักก็ตามบ่มักก็เบิ่งเทียบใส่หลายๆอาจารย์มาเป็นแนวทางกันต่อเนาะอ่ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ส่วนคนที่อยู่แถวติดน้ำติดตลิ่งเนาะค่ะก็ให้ระมัดระวังเรื่องน้ำเด้อเนาะค่ะแล้วก็ส่วนผู้ใดที่อยู่แถวใกล้ๆชายแดนนะคะ ที่จะว่าคิดว่าจะเป็นอันตรายเนาะก็ขอให้หลบให้เลี่ยงหนีเด้อจ้าเนาะเป็นห่วงเป็นใยกันทุกคนนะคะ แล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะคุ้มครองพี่ๆทหารที่ชายแดนทุกคนให้รอดปลอดภัยเด้อจากคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ